สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายน คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่กรกฎจะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ชาวกรกฎมีดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุและลาภะกุมลักษณ์ดาวเป็นราชาโชค กรกฎต้องบอกตอนนี้เจ้าชู้นะ มีเสน่ห์มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะตัดสินใจให้ดี คุณมีเรื่องที่ต้องจัดการมากมายหลายเรื่องทีเดียวเนาะดาวพันธุทับลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวต้องจัดการทรัพย์สินต่างๆเรื่องงานเรื่องกิจการร้านค้าแต่ว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการทำมาหากินมีโชคเกี่ยวกับอสังหาบางคนที่มีบ้านมีรถอยู่แล้วก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้บ้านใหม่ได้รถเพิ่มหรือว่าได้รับมรดกเป็นอสังหาเป็นบ้านกิจการร้านค้าเป็นที่ดินคุณจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวของคุณเองเอาชนะปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากในชีวิตต่างๆได้และยังเป็นคนที่มีโชคดีอยู่เสมอเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะโดยเฉพาะคุณที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาบ้านที่ดินคอนโดหรือว่ายวดยานพาหนะต่างๆประสบความสำเร็จมากมีโชคลาภเรื่องการเงินบ่อยครั้งเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างผลประโยชน์และกำไรให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองและคุณยังได้เพื่อนสนับสนุน มีเกตกุมลักอยู่ด้วยเกตก็ทำให้คุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากสักหน่อยแต่ว่าคุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นแล้วเกตนี่เสริมสุขมากนะทำให้คุณจะมีเสน่ห์แบบใครเห็นแล้วจะรักอะนะในด้านการงานดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณอยู่ในภพสหัชชะดาวเป็นมหาจักรแล้วในภพการงานมีพฤหัสเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนสุภะจรร่วมอยู่กับราหูเจ้าเรือนมรณะ ดาวอังคารเนี่ยปกติเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยต้องลงมือทำอยู่แล้วยิ่งดาวเป็นมหาจักรคุณก็ยิ่งต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นต้องทำอะไรแปลกๆใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆคือไม่ทำอะไรที่เหมือนเดิมนะทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำซากจำเจไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าคุณคิดนอกกรอบคิดอะไรที่ล้ำๆเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จยิ่งคุณเหนื่อยมากเท่าไหร่คุณก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นคุณเหนื่อยมากเท่าไหร่คุณก็หาเงินได้มากขึ้นเท่านั้นเพราะพุธเจ้าเรือนที่ดาวการงานของคุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่ไปแจ้งผลอยู่ในภพการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินคุณเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงมากแข็งแรงมากนะการเงินของชาวกรกฎในเดือนนี้คุณจะมีความฉลาดมีไหวพริบดีในการหาเงินถ้ามีปัญหาเข้ามาคุณจะแก้ปัญหาได้ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลามองเห็นช่องทางที่จะทำให้เกิดรายได้ได้อยู่เสมอ เรื่องงานคุณอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อย มีการวิ่งเต้นติดต่อ หรือว่าทำงานเป็นทีมจะส่งผลดีกว่าการทำงานแบบฉายเดี่ยว ทำงานที่ต้องประสานงานติดต่อกับคนอื่นอยู่เป็นประจำ งานที่เป็นตัวกลางในหน้าตัวแทนงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรืองานที่ต้องใช้คำพูดเป็นหลัก จะรุ่งโรจน์และมีความก้าวหน้าบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานนะ เปลี่ยนตำแหน่งงาน เปลี่ยนบริษัทย้ายแผนก บางคนอาจทำงานร่วมกับเพื่อน มีการร่วมหุ้นลงทุนกับพี่น้องเพื่อนฝูง ปัญหาของคุณในเดือนนี้คือคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากจนบางทีไม่ฟังใคร อาจจะทำให้คุณมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือกับเพื่อนร่วมงานได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นลดตรงนี้ลงนิดนึงคุณจะดีมากๆในด้านการเงินอย่างที่บอกอาทิตย์ดาวการเงินของคุณเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน คุณหาเงินเก่งคิดอะไรหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำธุรกิจของตัวเองจะมีรายได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ คุณจะมีไอเดียมีช่องทางการทำมาหากินจากเพื่อนฝูงแนะนำให้หรือว่านำโชคลาภทางการเงินมาให้ การเข้าสังคม การพบปะผู้คน การมี connection จะทำให้คุณมีโชคในด้านการเงินตามมา มีช่องทางการหาเงินแบบไม่เปิดเผย ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากต่างประเทศ ได้เงินจากการค้าขายบนโลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ต หรือคุณได้ประโยชน์จากผลงานเก่า เอางานเก่ากลับมาทำใหม่ก็ได้ผลที่ดีเช่นกัน การเซ็นสัญญาทางการเงิน การทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินใดๆ การค้ำประกันควรรอบคอบนะ เพราะมีโอกาสที่คุณจะเป็นหนี้เป็นสินได้เหมือนกัน วันที่ 28 กันยาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวโชคลาภความสำเร็จเข้าในภพการเงิน เป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ที่คุณจะประสบความสำเร็จฐานะทางการเงินของคุณจะขยับดีขึ้น จะมีเงินไหลเข้ามาหาคุณมีโชคลาภทางการเงิน ในด้านความรัก ดาวเสาร์ดาวคนรักคู่ครองของคุณไปอยู่ในภพมรณะ คนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะมีความสวีทหวานแหววนะ ชีวิตรักอาจจะดูเบื่อเบื่อจืดจืดหรือว่ามันมีความห่างเหินกันเกิดขึ้น อาจจะด้วยความไม่เข้าใจ คนรักคู่ครองของคุณเจ็บไข้ไม่สบาย หรือคนรักคู่ครองของคุณมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานจนละเลยจนไม่มีเวลาให้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องทำใจและทำใจกันไปยาวๆนะ อย่าไปกดดันกันมาก เพราะว่ามันมีความเปราะบางในชีวิตคู่อยู่ อดทนไปก่อนนะในช่วงนี้ ส่วนคนโสดมีโอกาสเจอคนรักเจอความรักในแวดวงการทำงานหรือว่าเดินทางไกลแล้วเจอกันคนรักเก่ากลับมาคบหาดูใจกันได้นะแต่ว่าถ้าคุณจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมควรจะรอบคอบตัดสินใจให้ดีเพราะดาวปัตนิที่อยู่ในภพมรณะมันมีโอกาสที่คุณจะเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่แล้วหรือว่าคบกันไปแล้วความรักมันไปต่อไม่ได้สุดท้ายมันอาจจะต้องลงเอยด้วยการแยกทางจากกันนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า